สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น <coughs> วันเสาร์นะครับ เสาร์ที่ สามสิบ เมษายน วันสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนวันนี้ อ๋อ เสียงหมาเห่า อืม สำหรับ Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็ร่วงลงมา ราคาตอนนี้นะครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบ นิดๆนะครับ อ่า มุมมอง มุมมอง น่าจะลงจบแล้วล่ะนะครับ ลงจบละ มันเป็นเทรนด์ แล้วก็ test test trend นะครับ ลงแต่ว่าลง ลงเลย เลยจุดต่ำสุดที่คิดไว้ไป หนึ่งพัน นะครับ คิดว่าจะจบที่ สามเก้าห้า แต่เนี่ยลงมาถึง สามแปดห้า กันเลยนะครับ สามแปดห้า สามแปด เท่าไหร่ <coughs> จุ่มตรงนี้ สามเจ็ดเจ็ด อืม เดี๋ยวไม้นี้นะครับ บริเวณนี้แอดจะถัวละนะครับ แอดจะถัว จะถัวขึ้นไปก่อน ไม่หลุดแล้วนะครับ มองว่าจบแล้วล่ะนะ ขา ไอ้ จังหวะย่อ ไม่รู้ข่าวอะไรนักหนานะครับ ช่วงนี้เล่นยากเนี่ย ลงมาตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ลงเนี่ย เล่นยากมากนะครับ ไม่ได้ทำอะไร ยังอยู่ออเดอร์เดิม เดี๋ยวจะถัวไม้สุดท้าย เดี๋ยวขึ้นแล้วนะครับ Bitcoin จะขึ้นแล้ว แต่ถ้าหลุดตรงนี้จะ จะคัดหมดนะครับ หลุด สามเจ็ดเจ็ด จะคัดหมดเลยนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละนะครับ จบละ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม ขาที่ห้า <coughs> ยังมองว่าเป็นขาขึ้นนะครับ จะมองว่าขึ้นใหญ่ โอ้ย มาเห่าอะไรตอนนี้ บีบแล้ว มันบีบ มันบีบมุมเข้ามาแล้วนะ <coughs> อืม เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วครับ Bitcoin ขึ้นอย่างเดียวแล้วหลังจากนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวออกออเดอร์ก่อน เดี๋ยวไม่ทัน อืม <coughs> ไม่มีอะไรแล้วแหละนะ Bitcoin ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ย อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame Day นะครับ ใน เอ็ม ที โฟร์ มัน Arc แล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ Arc Arc เส้นล่างอะ แต่ว่า <coughs> แต่ราคาไม่ทำ New Low นะครับ แสดงว่าจบแล้วนะ เดี๋ยวให้ดู อาร์ เอส ไอ อืม อาร์ เอส ไอ Time Frame Day เนี่ย Arc แล้วนะครับ อืม Hidden Bullish Time Frame Day นะ เดี๋ยวก็ไปแล้วนะครับ Bitcoin ขึ้นอย่างเดียวนะครับ หลังจากนี้ขึ้นอย่างเดียว พอแล้ว ย่อมาหลายย่อแล้วนะครับ ก็เป้าแรกนะครับ สี่หมื่นห้าพัน แนวต้าน อืม สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ บริเวณนี้เป้าแรก เดี๋ยวเบรกเส้นกด เบรกเส้นกดได้ก็ไปแล้วครับ อืม ยังเป็นเป้าไกลนะครับ เป้าไกล เป้าสูงนะ สำหรับคลิปนี้แอดมายืนยันนะครับ มายืนยันมุมมองเฉยๆ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังข้อมูลให้ดีนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ